กรี๊ดสิคะ รออะไร แหม ต้องเรียกว่า เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ เมื่อคุณอั้มพัชราภานะคะ ได้โพสต์ภาพคู่นะคะ เรียกว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ลงใน Instagram ส่วนตัวค่ะ แบบนี้ถ้าจะไม่กรี๊ดก็คงจะไม่ได้แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวแบบเป็นทางการก็ว่าได้ค่ะ เมื่อราวๆตีสองของวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ คุณอั้มค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพนี้นะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่า มีความสุขมากๆนะคะ 18 เดือน 2 2019 นะคะ เป็นการเขียนคำอวยพร ที่ยากที่สุด เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะโทรไปร้องเพลงให้ฟังนะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ พอเลยวันที่ 17 มาเข้าสู่วันที่ 18 นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของไฮโซพกนะคะ คุณอั้มก็โพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวเลยค่ะ ก็มีรูปนี้นะคะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งค่ะ เรียกว่าเป็นโมเมนต์หวานๆนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ่ายไว้แต่ว่าไม่เคยมาลงใน IG เลยนะ เพิ่งจะมาลงเป็นครั้งแรกค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นค่ะ บางคนก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อยากไปงานแต่งงานแล้ว อย่าลืมการเชิญนะครับ แหม บางคนก็ว้าวว้าวแต่งเลยนะคะ ก็เรียกว่าส่งหัวใจรัวๆค่ะ สำหรับความรักครั้งนี้ของแม่อั้มนะคะ ก็มีกองเชียร์เพียบค่ะ ก็อยากให้แม่อั้มสมหวังนะคะ แล้วก็เรียกว่าไฮโซพกเนี่ยก็ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาในระดับที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ลงรูปลงใน Instagram ส่วนตัวขนาดนี้นะคะ จะเรียกว่าเปิดตัวก็คงจะว่าได้นะ แอดว่านะ ก็เอาเป็นว่า วันเกิดก็คงจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ สำหรับไฮโซพกนะคะ แล้วเราก็มาติดตามเขาต่อนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยไฮโซพกจะมีโพสต์อะไรต่อนะคะ ก็เอาเป็นว่านี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ แอดก็เอามาฝากนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า